สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jollyketing Podcast เล่าเรื่องการตลาดแบบเบาๆ ฟังง่ายเข้าใจไวกับ The Jolly Marketer เคยไหมคะ คุณแชร์เพลงโปรดลงสตอรี่ แนะนำร้านกาแฟให้เพื่อน หรือเลือกชุดสัมภาษณ์งานด้วยสีที่คิดว่าดูน่าเชื่อถือ จริงๆแล้วสิ่งเล็กๆพวกนี้คือการตลาดทั้งนั้นค่ะ คุณเป็นนักการตลาดอยู่แล้ว เพียงแค่ไม่รู้ตัวค่ะ ถามว่าการตลาดคืออะไร การตลาดคือการโน้มน้าวใจในชีวิตประจำวัน จากงานวิจัยชื่อดังของโรเบิร์ต เชลดินีในหัวข้อ Influence: The Psychology of Persuasion ซึ่งพูดถึงการชักจูงใจ เช่น Social Proof หรือการทำตามคนส่วนใหญ่ เวลาเรารีวิวร้านอาหารลงโซเชียลมีเดีย พอเพื่อนๆ หรือผู้ติดตามเห็นแล้ว ก็เกิดความอยากลองตาม นี่คือ Social Proof แบบเต็มๆเลยค่ะ และถึงเวลาของ Jolly Fact กันแล้วนะคะ เป็นเกร็ดสนุกๆที่อยากเล่าเพิ่มเติม คุณรู้หรือไม่คะว่าโรเบิร์ต เชลดินีใช้เวลา 3 ปีเต็มกับการแอบไปสังเกตพนักงานขายรถยนต์ ประกัน และร้านค้า เพื่อเขียนหนังสือ Influence ที่กลายเป็นตำนานด้าน Persuasion ออกมาได้ การตลาดเกิดจาก Word of Mouth หรือพลังแห่งการบอกต่อ รายงานของ Nielsen Global Trust in Advertising เมื่อปี 2015 ระบุว่า 83% ของผู้บริโภคเชื่อคำแนะนำจากเพื่อนและครอบครัวมากที่สุด เพราะอะไรเนี่ยล่ะคะ เพราะมันมาจากใจไม่ใช่จากโฆษณา อย่างเวลาที่คุณบอกเพื่อนว่า ซีรีส์เรื่องนี้ต้องดูนะ คุณก็คือ อินฟลูเอนเซอร์ของสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มต่างๆ ดีๆเนี่ยแหละค่ะ มาเพิ่มสีสันกันหน่อยกับ Jolly Fact ประจำตอนนี้นะคะ คำว่า Word of Mouth ถูกใช้ในวงการโฆษณามาตั้งแต่ช่วงปี 1950 และทุกวันนี้ก็ยังเป็นเครื่องมือที่คนเชื่อถือที่สุดอยู่ดี การตลาดยังเกิดจากพฤติกรรมออนไลน์ หรือ digital marketing แบบไม่ตั้งใจ ข้อมูลล่าสุดของ Digital 2025 Report โดย Meltwater และก็ We Are Social นะคะ บอกว่าคนไทยใช้โซเชียลมีเดียเฉลี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งต่อวัน แม้จะไม่ถึง 3 ชั่วโมง แต่ถามจริง เรารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในโซเชียลแทบทั้งวันเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่เช้าเปิด IG พักเที่ยงดู TikTok ก่อนนอนก็ยังเลื่อนฟีด Facebook อยู่ดี แต่ทุกการกดไลค์ แชร์ หรือคอมเมนต์ มันก็คือการสร้าง Organic Reach ให้แบรนด์โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะทำการตลาดเลย เรามาดู Jolly Fact อีกเรื่องหนึ่งสำหรับตอนนี้นะคะ ข้อมูลจาก TikTok Marketing Science ในปี 2021 เผยว่า 49% ของผู้ใช้บอกว่า TikTok ทำให้ตัดสินใจซื้อเร็วขึ้น นี่แหละค่ะ พลังของคอนเทนต์สั้นๆ ที่เราไม่รู้ตัวเลยว่ามันกระทบกับพฤติกรรมการซื้อ นอกจากนี้ สีและภาพลักษณ์คือการสร้างแบรนด์ของตัวเอง มีงานวิจัยใน Journal of Business Research โดย Labrecque และ Milne ในปี 2013 บอกว่า สีมีผลต่อการรับรู้บุคลิกของแบรนด์ เช่น สีน้ำเงินบ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือ สีแดงสะท้อนถึงพลังและความเร่งด่วน และเวลาคุณเลือกใส่เสื้อสุภาพตอนสัมภาษณ์งาน คุณก็กำลังวาง positioning ของตัวเองต่อหน้าคนอื่นอยู่ค่ะ ปิดท้ายหัวข้อนี้ด้วย Jolly Fact กันค่ะ มีงานวิจัยจาก University of Winnipeg นะคะ บอกว่า 90% ของ First Impression มาจากสีที่เราเห็นก่อนอื่นใดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ ทุกวันคุณกำลังทำการตลาดอยู่แล้ว การแชร์สิ่งที่รัก แนะนำสิ่งที่ชอบ การเลือกภาพลักษณ์ให้ตัวเอง ทั้งหมดนี้คือ marketing ในชีวิตจริง นี่คือ Jollyketing ตอนแรก หวังว่าจะทำให้คุณเห็นว่าจริงๆแล้ว คุณก็เป็นนักการตลาดได้เหมือนกัน ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ หรือกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะมาคุยกันเรื่องการตลาดในแบบ Jollyketing โดย The Jolly Marketer กันค่ะ สำหรับวันนี้ บาย